หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ สองถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวเมถุนสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ วางแผนเก่ง มีความสามารถรอบตัวนะคะ ความสามารถในการเจรจา มีหัวการค้าที่ดีนะคะ สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ ใครที่เครียดๆนะคะ จะมีชาวเมถุนคอยช่วยเหลือ หรือว่าเป็นคนที่ช่วยผลักดันคุณให้มีพลังมากขึ้นได้นะคะ การงานใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิดร้านต่างๆ หรือว่าลงทุนย่อยๆเล็กๆต่างๆนะคะ รวมทั้งธุรกิจ ขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การกู้ยืมเรื่องของ ไฟแนนซ์ เรื่องของธนาคารนะคะ ก็จะมีความก้าวหน้าในอาชีพที่ทำค่อนข้างสูงนะคะ การงานนะคะ ก็มีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะถูกโฉลกกับชาวเมถุนในสัปดาห์นี้ การค้าขายจะได้เงินก้อนเงินกำไรเป็นกอบเป็นกำหรือมีข่าวของอนาคตนะคะ ข่าวดีที่รออยู่ทำให้ชาวเมถุนชื่นอกชื่นใจเป็นพิเศษ หรือว่าเบิกบานใจเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝ่าฟันวางแผนให้รอบคอบนะคะ จะมีสิ่งดีๆสิ่งดีๆรออยู่ในอนาคตได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ให้รีบขยันพร้อมลงมือทำอย่ายอมแพ้นะคะ เรื่องของสุขภาพก็ระวังความเครียดนะคะ เรื่องของเส้นเอ็น เรื่องของกระดูกปวดเมื่อยได้ง่ายนะคะ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายรักษาสุขภาพนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะแฮปปี้กับการดูแลตัวเองเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีข่าวเรื่องความรักเข้ามาในไม่ช้าค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะต้อง ทำงานหาเงินกันเป็นพิเศษนะคะ เรียกว่ามีรักแล้วก็มีโชคร่วมกันนะคะ เป็นเรื่องของการแบ่งเวลา ปรึกษากันเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ก็จะเพิ่มความสุขให้กับครอบครัวชาวเมถุนได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ